ได้เวลาความร็อกแล้วครับเที่ยงบันเทิงสดต้อนรับพี่ปู BLACKHEAD พี่แมว จิรศักดิ์และพี่อี๊ด FLY ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
ดีครับ
ะ
ครับ
พี่ๆจะเป็นศิลปินกลุ่มแรกนะครับผมที่มาขึ้นเจ็ดสีคอนเสิร์ตเฟสติวัล at เอ็ม บี เค Center เสาร์นี้โอ้
ค่ะ
ความรู้สึกของพี่ๆเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห ตื่นเต้นเหมือนเหมือนครั้งแรกที่เราได้ขึ้นเจ็ดสีคอนเสิร์ต
ครับ
ย้อนไปเมื่อ
หกสิบปี
โอ๊ย ไม่ขนาดนั้นค่ะ ไม่ขนาดนั้น
ตอนแรกจะพูดว่าชาติที่แล้ว
แรงกว่า
คือ มันนานมากนะนาน
ครับ
ค่ะ
มาก ตอนนั้นจำได้ว่า ยืนตื่นเต้นอยู่ข้างเวที
ฮะ
มีอาการปวดอะไรบางอย่าง
มาเลย
ครั้งนี้ก็ปวดเหมือนกันครับแต่ว่าว่ามันมีความตื่นเต้นเขาบอกว่าเป็นของที่ดี
ครับ
เป็นเรื่อง
ค่ะ
ครับ
ที่ดี ถ้าเกิดเราขับเคลื่อนด้วยความตื่นเต้นมันจะทำอะไรให้แบบว่าดีที่สุด
อืม
เราบอกว่ามันจะทำให้เราคิดว่านี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อแฟนเพลงของเรา
ครับ ครับ
อา
ครั้งนี้ตื่นเต้นมากตื่น
ครับ
ครับ
เต้นมาก ถึงกับว่าเราต้องไปซ้อมเพลงอะไรกันซ้อมแล้วซ้อมอีกอยู่นั่นน่ะ
อ่าห้ามห้าม spoil นะห้าม spoil นะ
ไม่บอกไม่บอก
อ่าโอเคพี่ปูล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็เช่นเดียวกันกับพี่แมวนะครับ เพราะว่ามันยังยังคงความตื่นเต้นเหมือนเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า
ครับ
เราไม่ได้ขึ้นมานานแล้ว
ค่ะ
หลายหลายหลายทศวรรษแล้วอะครับ
อืมนี่
ทศวรรษ โอ้โห
ใช้คำว่าทศวรรษเลย
ครับผมฮะ
เออ เมื่อกี้แอบคุยพี่ปูบอกว่าพี่ขึ้นครั้งแรกนะลานเพลินเจ็ดสี่ตรงนี้แหละน้อง
ใช่ใช่
อ่ะ
ใช่
ใช่ตรงนี้เลยครับ
นะฮะ
ก็อาคิดดูกี่ปีแล้ว
อ่า
ใช่เด็กเอ่อน้องๆหลาย ๆ คนที่ดูอยู่ตอนนี้อาจจะยังไม่เกิดด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ
ขึ้นตั้งแต่สมัยยูเรเนียมด้วย
ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
โอ้โฮ
แล้วคิดดูว่ายูเรเนียมนับตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้กี่ปีแล้ว
ไม่ธรรมดา
กี่
อืม
ใช่ครับ
ปีพี่กี่ปี
แล้ว
อ่าสามสิบ
ตอนนี้
ครับ
พี่ปูเจ็ดสิบแล้ว
สี่ไหม ฮะ
เฮ้ย
โอ๊ย
อายุอะฮะ
ฮะ
ไม่ถ้านับจากยูเรเนียมมา
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ไม่พี่
ไทม์ไลน์มา
โอ้ย
ปูยังหนุ่มแน่นเหมือนเดิม
นะครับแล้วพี่อีทล่ะครับความรู้สึกครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
โอ้โหถ้านับไปฟลายก็หลายชุดนะ ทุกชุดและชุดแรกที่ขึ้นคือที่หลายๆคนรู้จัก
อืม
สิบสอง ปีกฟลายสองปีกก็ขึ้นที่เนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าความรู้สึกกันเหมือนพี่แมวบอกว่าการขึ้นคอนเสิร์ตเจ็ดสีเนี่ยเราจะเล่นสดกันวันนี้
ครับ
พี่น้องทั่วประเทศกำลังจะชมเราอยู่เนี่ย
อ่า
ค่ะ
แน่นอนที่สุดศิลปินเนี่ยมันต้องแบบมีความตื่นเต้น
ครับ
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 ค่ะ แล้วปีนี้เนี่ย โอ้โฮ เจ็ดสีคอนเสิร์ตมาในธีมเพลงร็อกยุค เก้าสิบ แน่นอนว่าจะต้องได้ฟังเพลงฮอตเพลงฮิตจากพี่ ๆ แน่นอน โชว์กันสักคนละสองท่อนได้ไหมคะก็แบบว่านิดหนึ่ง
เฮ้ยให้โชว์เลยเหรอได้ไหมพี่
นิดหนึ่งให้แบบตื่นเต้น
โชว์เลยเหรอจะโชว์ตรงนี้เลยเหรอ
ว้ายร้องเพลงค่ะพี่
ไม่ให้ครับพี่โชว์เสียงร้องครับพี่
เหรอครับ
พี่จะโชว์อะไรครับเนี่ย
ไม่พอดีกางเกงมันแน่น
อ๋
อ๋อมันแน่นเนาะ
เออครับ
อ
สักนิดหนึ่งได้ไหมครับพี่พี่
ใช่ ขอขอฟังเป็นบุญหูหน่อยค่ะ
เอาแล้วโอ้มาแล้ว พี่ถ้าขึ้นมาเสียงหลงไม่เอานะตลกเลยนะนะนะ
เราไม่ทำให้เสียบุคลิกล็อกเนาะ
โอเคครับพี่ครับ
ไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใครจะผ่านอะไรมาขอจงอย่าเป็นกังวลนี่คือคนของเธอ
โอ้โฮ
โอ้โหสุดยอดมีคอรัสพิเศษด้วย
โอ้โฮ
นี่
นะฮะ
อีกนิดเดียวเป็นบอยแบนด์แล้ว
นี่
เอ๊ะ
เอาสิพี่ปูครับอย่าไปยอมครับพี่
อย่าไปยอมพี่
เฮ้ยเอาเอาเอายาวๆหน่อยนะเพราะว่า
เอาวากมาเลยดีกว่าวากมาเลยดีกว่า
เออเอา โห นะ
คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารัก
อ้าว
ใครต่อใครก็ทักว่าน่ารักจริงนะเธอนะโพโพแพ้
โอ้โ
เอาแค่นี้แหละ
มีส่งกลองด้วย
ห พี่อีทล่ะคะพี่อีทพี่อีทสักสองท่อนค่ะ
พี่อะไรดีอะเขามาอย่างนี้แล้วพี่ต้อง อดทนมานานแล้ว
อืม
เกินจะทนแล้ว
นี่
อุ้ย
ไม่อาจจะรับมันต่อไป ต้องยอมให้บัวช้ำ
โอ้ย
เอาแค่นี้ก่อน
โอ้โ
โอ้โห
ยาว
ห
ช้ำแล้วช้ำอีก
วาสนามากหนูต้องบอกว่าหนูเติบโตมากับเพลงของพี่ๆนะ
อ๋อ
วันนี้เพิ่งได้ยินแบบสดๆครั้งแรกเติบโตค่ะ
ผมใช้คำว่าเติบโตเลย
ขออนุญาตใช้คำว่าเติบโต
เออรู้สึกรู้สึกอบอุ่นที่ได้ดูแลลูกหลาน
สุดยอดจริงๆครับ นะฮะแสดงว่าความพร้อมคือเต็มที่แน่นอน
ค่ะ
ครับ
โอ้โหถ้าสมมุติเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่พี่
จะบอกว่าร้อยยี่สิบก็เกินไป
นี่
มาเอาแค่เต็มร้อยแล้วกันครับ
ครับนะเพราะว่าทุกคนไปซ้อมมาแล้วด้วย
ค่ะ
ซ้อมแล้วซ้อมแล้วครับซ้อมแล้ว
อ่าการซ้อมเป็นยังไงบ้างครับพี่
เอาจริงๆนะผม ไม่อยาก spoil มากมายนะแต่
อ้าว
เฮ้ย
เอาแต่แต่เรียกได้ว่ามีเซอร์ไพรส์แน่ๆล่ะอ่ะดีกว่า
อุ้ย ค่ะ
อ่า
ครับ
ต้องรอชมนะคะเซอร์ไพรส์แน่นอน
ครับ ครับ
เออ
แล้วนี่เรียกได้ว่าเป็นการกลับมามีคอนเสิร์ต
ครับ
ในรอบหลายปีเลย แล้วเป็นการกลับมาหวนคืนจอของพี่ๆด้วย แต่ว่าที่ไม่ไม่ได้คืนจอนี่งานแน่น
เออ
คิวแน่นกันทุกคนเลย นอกจากงานเพลงนี่พี่ๆทำอะไรกันอยู่บ้างคะตอนนี้
อืมนี่ผม ออกจากวัดมานี่ก็นี่งานแรกเลย
อนุโมทนาครับสาธุ ไปบวชมา
ฮะ
อ๋อ
ก็
เออ
ไม่ได้มาร้องเพลงอย่างเดียวเอาบุญมาฝากด้วย
ค่ะ โอ้
ครับ
สาธุค่ะ
นะครับ
อันอันอันนี้เคลมได้ไหมครับว่าเป็นเวทีแรก
เป็นเวทีแรก
โอ้โหนี่เพราะฉะนั้นพลังบุญคือเต็มที่
เต็มที่เลยครับ
เออ
ร้องเพลงเสร็จทุกคนเตรียมกรวดน้ำรอได้เลย
โอ้
เดี๋ยวให้พรให้พรด้วย
อ๋อดีนะ
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุนะพี่นะ โอเคเดี๋ยวให้พี่ปูก็ได้ครับเป็นตัวแทนทางหน้าจอทีวีก่อนเสียดายเวลาน้อยมาก
ครับ ครับผม
ชวนแฟนๆรอดูเสาร์นี้หน่อยฮะ
เสาร์นี้ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ ไปเจอกันนะครับกับนี่เลยครับ สามศิลปินยุคเก้าสิบ
สามหนุ่ม
กับที่เจ็ดสีคอนเสิร์ตนะครับ
เอ็ม บี
เจ็ดสีคอนเสิร์ตเฟสติวัล
ค่ะ
ครับที่ไหนนะครับพี่แมว
เอ็ม บี เค Center ครับ
อ่า
วัยรุ่นยุค เก้าสิบ เจอกันให้ได้นะครับผม
ครับผมย้ำอีกครั้งนะครับเป็นฟรีคอนเสิร์ตแล้วนอกจากนี้นะครับยังมีโหนธนากรครับน้องเนยนะ
ครับ
อ่า
แล้วก็มีปูเป้เกษริน
ค่ะ
ที่จะมาโชว์พิเศษกับพี่ๆด้วยนะครับติดตามกันได้เลยแล้วก็ทางหน้าจอช่อง
ว้าว
เจ็ด เอช ดี นะครับเสาร์นี้ สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีครับวันนี้ขอบคุณพี่ๆนะคร
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
แต่
ขอบคุณ
ครับ
เดี๋ยวคุยกันต่อในไลฟ์นะครับวันนี้ทางหน้าจอช่อง
ค่ะ
เจ็ด เอช ดี ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ